นวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่พลอยก็ตื่นเต้นมากๆ เป็นครั้งแรกที่จะทำ Bio-X ดีดนิ้วแล้วแบบผิวเด้งเลยอย่างเงี้ย วันนี้ก็มาดูแลตัวเองดูแลความสวยความงามที่ Morying Clinic อีกแล้วนะคะ สูตรของพลอยวันนี้คือจึ้งปังกว่าเดิมแน่ๆ ปกติคือทุกเดือนก็จะเข้ามาทำ Pico Laser อยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นอะไรที่แบบชอบมากงานผิวที่แบบต้องดูแลเป็นประจำนะคะ วันนี้จัด Bio-X ด้วยค่ะ ช่วยทุกอย่างเลยริ้วรอยเล็กๆอ่ะใครมีหลุมสิว ฝ้ากระจุดด่างดำแบบเม็ดสีอะไรเงี้ยช่วยได้หมด แล้วตัวเนี้ยคนที่กลัวเจ็บ อันเนี้ยคือการทา เพราะว่าโมเลกุลเขาเล็กมากๆ ซึมเข้าแบบเซลล์ผิวกระตุ้นคอลลาเจนแล้วแบบน่าจะเด้งผิวจะเด้งเลย เป็นอะไรที่แบบ skin booster ขั้นสุด เสร็จเรียบร้อยนะคะโอ้ยตอนนี้คือ love ผิวมากรู้สึกว่าผิวแบบผิวเด้งขึ้นแบบทันทีอะทำคู่กับ Pico Laser ที่เราก็ต้องทำเป็นประจำอยู่แล้ว คู่กันก็คือยิ่ง boost ยิ่งปัง ยิ่งเด้ง ถ้าใครอยาก boost ผิวพลอยแนะนำเลยค่ะ Exosome ง่ายมากๆ